ปีนี้เป็นการประกวดครั้งที่ ห้า นะครับ แล้วก็เป็นการฉลองครบรอบ ห้า ปีครับผม ก็รู้สึกยากมากนะครับ เพราะยากทุกปี แล้วก็เอ่อความสามารถของน้องๆ เนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นนะครับ แล้วน่าชื่นใจมากสำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่มีพวกเขานะครับมาเป็นสมาชิกใหม่ของเอ่อกองประกวด Prince and Princess Thailand ครับ โอเคมากเลยครับผมเพราะว่าน้องๆเนี่ยมันเอ่อเขาไม่ได้มีแต่เอ่อมีบุคลิกภาพที่ดีอย่างเดียว เขามีสติปัญญาที่ดีนะครับแล้วก็สามารถ control ความตื่นเต้นได้ และเชื่อว่าเขาจะสามารถสร้างผลงานที่ดีบนเวทีระดับโลกได้เหมือนกันครับผม
ปีนี้ไปประกวดที่ประเทศไหน
ก็จะมีไปประกวดที่ประเทศตุรกีนะครับผมไปตำแหน่ง Little เอ่อในการประกวด Little Miss World นะครับผมแล้วก็มีเอ่อ Prince and Princess International แล้วก็ Mister Teen International แล้วก็ Miss Teen International ครับผม
แปลว่าทั้งสี่คนก็ต้องเตรียมตัวไปเมืองนอกหมดเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะขออนุญาตถามแต่ละคนเลยดีกว่านะคะ รู้สึกไงบ้างคะ
อ่ะเริ่มจากคน
รู้สึกมีความสุขครับที่ได้ Prince and Princess Thailand ในปีนี้ครับ แล้วผมต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เชียร์ผมและโหวตให้ผมมาตลอดครับ ขอบคุณครับ
สำหรับผมก็ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ตอนแรกที่ประกาศรางวัลนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ครูกวางด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มายืนในจุดๆนี้ครับ ขอบคุณครับ
คะ
ยิ้มมา
สำหรับหนูนะคะ หนูรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อรู้สึกคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ กับความพยายามที่พยายามมาค่ะ ก็ขอขอบคุณครูกวาง
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจหนูนะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอ่อคนรู้จักทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณ
ค่ะน้องล่ะคะ
หนูก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูก็เคยประกวดเวทีใหญ่ครั้งแรกเหมือนกันก็ไม่คิดว่าจะได้ แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเหมือนทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับเราจะมีเวลาเตรียมตัวเนี่ยประมาณเกือบปีนะครับผมเพื่อเพราะว่าเราจะต้องไปประกวดในปี สองพันสิบหก นะครับก็จากนี้ไปเนี่ยเอ่อเราก็จะเข้าสู่โปรแกรมตามตามเหมือนเหมือนทุกรุ่นที่ผ่านมาก็ทางด้านบุคลิกภาพทางด้านภาษาทางด้านวิธีการคิดนะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆแล้วก็เอ่อพยายามหาส่วนดีของเขานะครับเพื่อที่จะนำส่วนดีของเขาดึงออกมานะครับแล้วก็จะทำแล้วแล้วเราเชื่อว่ารุ่นนี้ก็จะสามารถทำสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยไม่แพ้กับรุ่นที่ผ่านมาเช่นกันครับ
พี่กวางฝากเวทีนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับสำหรับการประกวด Prince and Princess Thailand นะครับเป็นการประกวดเยาวชนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นเวทีเดียวในประเทศไทยที่ส่งเยาวชนไปประกวดในนามของตัวแทนประเทศไทยที่เวทีระดับโลกนะครับและเราเอ่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็เติบโตแล้วก็พัฒนาขึ้นต่อไปทุกๆปีเลยนะครับผม
โอเคขอบคุณ